ขอเสียงครูสาก่อน
คู่สาก็อยู่คู่สาตัวเนาะ
บ้านซื้อบ้าน
นี่
ฝากความไปหาพี่น้องบ้านพี่พวนนี่เด้อ
ว่าไง
จ้างในหมอลำจะหาเบิ่งแต่บ้านเพิ่นไหล
โอ้ย เขาสิจ้างอยู่ เขาสิจ้างอยู่ เขาบ้านน่ะ
ว่าสิจ้างนี่บ่
เออ มึงเก็บดูกพ่อมึงเด้ โอ้ย
พอดี พอดีเลย เป็นสัญญาต่อเลย
เอ้า นั่นยังอ่ะ
เก็บดูกแม่มึงอยู่แหละ
มึงมาหามาเดี๋ยวมึงเป็นผู้ใดมาจากไหน ฮะ กูเห็นแต่เอาปปลมากวนตลก อันนี้มึงเป็นไผมากวนตลก
เอ้า ตาบ่มึนกี่เลย
ไปล่ะ
ไปงูแง่เขาจะใส่ชุดนี้ดิ
หมอลำ หมอลำจะได้มาเฒ่าตายมาแท้
เขาที่แม่มึงบอก
มันสิผิดกัน อันนี้พระเอกข่อยนะครับนี่ พระเอกตั้งแต่รุ่นแรก
นี่นะ
แม่น
เป็นคนทางไหน
คนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
แม่น
ยายคนโคราชนี่
ผู้ใดถามมึง
แน่
ว่ามันว่าจะสามารถติดผิดกัน
ตีตั้งแต่ที่แรกเลยครับ คำกะเฒ่า ท้องคำกะเฒ่า ว่าหันกูยัง 17 ปีอยู่เลย
ไหน
กูแล้วย้อนไป 40 กว่าปีกูแล้ว
เฮ้ย อันนี้พระเอกครับ คนกาฬสินธุ์ถิ่นผู้ไทย
เนี่ย
นี่นะ
มีภาษาเหมือนบ้านกูไหม บ้านกูพูดภาษาโคราชโอ้ยสบายใจไม่มีใครเหมือน
เออ อันนี้คือ
ไม่เอาเขา เขาไม่เอา
นะ
วิลเลียม วิลเลียม
โอ้ย ให้ทุกข่อยน้ำแน่พะนะ
นักดนตรี
ขอบคุณ ขอบคุณ
นักดนตรีก็ยังได้ ให้ผู้คอยนำแน่ ผู้หนึ่งวัฒนา
มื้ออื่นก็สิไปอีก ม่วง 30
ขอบคุณวิลเลียม
จ้า
โอ้ย ฝรั่งเขามีหูคือเฮาเนาะเฮ้ย
ว้า เอ้า อันนี้พระเอกครับ คนกาฬสินธุ์ถิ่นผู้ไทย
เนี่ย
แม่น
มีภาษาเป็นของเจ้าของบ่
บ้านข่อยน่ะบอกผู้ไทย
นี่
โอ้ เป็นคนผู้ไทย
เป็นคนผู้ไทย ผู้ไทยกาฬสินธุ์
นี่โคราชนี่ สวัสดีครับพี่น้อง ว่าผมคนโคราชเด้อจ้าเด้อ
เออ พี่น้องทางยโส ทางศรีสะเกษก็บอกคือกันครับ นี่ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน อย่างสี่คือกัน แต่ว่าท่านเป็นผู้ไทยแล้ว
สวัสดีเด้อพี่น้องชาวลาวน้อย พี่น้องบ้านเคือบ้านเกิด อยู่สิเลอ อยู่สิเลอ สบายดีอยู่ล่ะ
เดี๋ยวพี่น้องพวกหมู่เลี้ยงน้ำ อีหยังบ้านเคือบ้านเกิด
บ้านไกลบ้านไกล
แม่งสิเลอ
สิเลอก็อยู่ซ้าย อยู่ซ้าย
โอ้ เอาผัดผลไม้ไปเอิ้นคือกันว่าเอา
นี่คือ
บักทุเรียน
โคราชกับทุเรียน
ทุเรน
ฮะ ทุเรน เน่าเหรอตอนนั้นเล่น
บักเขียบ
บักเขียบกับน้อยหน่า
โอเค
บักเขือ
มะเขือ
มะเขือ
บักม่วง
มะม่วง
มะม่วง
บักเขือเขือ
มะเขือ มะเขือเขือมะเขือเทศ
มะเขือคือ
บักแข้ง
มะเข่ง
มะเขือจากมะเขือนคร
เออกล้วย
โกย
เอาเข้าไป กล้วย
โอ้เอิ้นกล้วยคือกันอยู่สมมุติว่าสิได้นี่
เออ
เอาเลย
นี่อันนี้เขาเอิ้นหยังเลย ภาษาพุทธไทย
โรงเรียน
โรงเรียน
เอออันนี้โรงเรียน
โรงเรียน
อันนี้เดซัน
คิว หลัง เอว
เขาบ่เอิ้นแขวคือข่อยติ
อ๋อกล้วยนี่เอิ้นกล้วย
นี่เออ โกย
โอ้แต่ว่าถ้าวิลเลียมก็เอิ้นนั่นเนี่ย
เอิ้นหยัง
เอิ้นกล้วย
คันว่าบ่เป็นยาเว้าเอาสมมุติว่าสิได้เอา
เนี่ยเลย
ตัดต้นกล้วย เอายางกล้วยมาทาหัวเขายางกล้วยย่อยโยดโยด โคราช
ตัดต้นโกย เอาอย่างโกย
โกยนี่ของกูได้ ภาษากูได้โกยนี่
เอากูลุยสวนมึงเลย
เออ
มึงคือว่าห้องหัวไม่แน่ทัน ว้ายมึงอยู่ใกล้กูนะตัดต้นกล้วยเอายางกล้วยมาทาหัวเข่ายางกล้วยย่อยโป๊กโป๊กเอ๊ะ
ย่อยโยดโยดไหม
อาบ้านกูเรียกโป๊กโป๊กเลย
ผู้ไทย
ตัดต้นโกย เอาอย่างโกย มาทาหัวโคย
โอ้ยจะเป็นอย่างเมียกำนันเฉลิมเนี่ย
มึงเลยมาว่าจริงๆจังไงมึงให้เกียรติพี่เกียรติน้องเลยมึงจะมาคนๆกันเคยหนาในที่กันไหนเลยเนี่ย
เอามีเขาแกนเอาเลย
มึงว่าอยู่เมื่อกี้นี่
ภาษาคอยเนี่ย
ภาษาแนวไหน
ฟังเนื้อดีตัดต้นโกยเอาอย่างโกยมาทาหัวโคย
นั่น
อย่างโกยย่อยโยดโยด
ห่วย
หัวเข่า
นี่
หัวโคย
อุ้ย
โอ้หัวเข่า
แม่
หัวโคย นี่น่าล่ะกูลงรถทัวร์วันนี้กูรู้สึกว่ากูเจ็บหัวโคย
โอ้นี่เด่นคันสมุนบักน้อยๆขี่จักรยานไปโรงเรียนจักรยานพาลมหัวเขาเลย
ไอ้น้อยๆนะครับจักรยานไปโรงเรียน จักรยานพาลมหัวเข่าถลอก
บ่เลื่อน
ภาษาโคราชบ้านกูถลอกถลอก
ผู้ไทย
เอาดีๆนะมึง
มาน้อยๆขี่จักรยานไปโรงเรียน จักรยานพาล้ม หัวโคยเลื่อน
กูสิบ่ขี่แม่งจะขี่จักรยาน
เป็นกันเลย
กูยานหัวโค้ยทะเลาะกู เอาจะที่ล่ำไม่ได้ฟังกดไป
พ่อแม่เออ
ว่า แม่มาเอา กูว่ามึงนี่พ่อแม่กูจะบ่ยั่งดอกนะ ล่ำเอาไปแบบไม่แบบไม่บอกพ่อแม่
พ่อแม่ ละเมียเอ้ยเมีย
อันนี้ละคือเราไม่หลายคน
ละฮักหลายเด้อเมียอ้ายเดี๋ยวอะไรละอ้ายอ้ายบอลใจ
โอ้เราบอกว่าจะล่ำเรื่องไหนเลย
รับเรื่องเลย
เฮ้ยเว้ย
เฮ้ยรับเรื่องเลยเอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้
เรื่องไหน
กำลังฮิตกัน
อะไร
ใครออก
เว้ย ป้าที่ค่ายออกมันหนังเขา เฮ้ยหนังกองยาความใหญ่กูเรื่องนี้ฮอลลีวูดคุณน่ะลงทุนเกือบ30 ล้านฉายวันที่17 กรกฎาคม
เดี๋ยวนี้อยู่แถวกรุงเทพนี่ท้ายรถแต่ละคันหน้ารถแต่ละคันติดสติ๊กเกอร์คายอ้อเพียบเลย
อีสานบ้านเราก็มีแต่ว่ามือนี้สติ๊กเกอร์
เพราะฉะนั้นเอาเรื่องนี้
เอาเรื่องไหน
จันตะโครบ
จันตะโครบ
ยายมากมองญาติกับคุกกันนะไหม
ไม่ใช่กระเบิดบ้าที่กระพุกกันเลยพระอบพระอบ
พระอบนั่นแหละ
โอ้ยฤาษีให้
ล่ำมวนมวนยายเดี๋ยวยายจะลงไปข้างล่าง
ไปยัง
เอาไปเอายาหมองข้าวหัวโคยเด้
แล้วจันตะโคผู้น้อย ผู้น้อย
ก็ยังไงหนักอยู่
เป็น
เฮ้ยรับมือเจ้าของเลยเว้ย
ไม่กันได้ แล้วจันตะโคผู้เฒ่ามาเนาอยู่นำฤาษี
โอ้ยอย่ามาเล่นเสียงมันนี่แล้ว
ลูกก็ดี และอยู่น้ำเล่ามาหลายปีคิดอยากมีเนาะเมียสอน มือนี้เด้อ ว่าสิขึ้นเมื่อบาน หามาหนาพอกับเมีย
อยากกลับบ้าน
อันนี้หนออีพ่อเจ้าพันสองเท่าสิอยู่รอ
เอายังติดข้อ
โอ้ย ลูกตุ้มลูกเต้นข่อยแม่
ฮะ
ลูกเต้นข่อยลูกเสด็จลูกกินข่อย
เออ
ฮะ มันเหลือซ้ำนี่เนาะ
ตามสบายเลย
ผมต้องเองมีนามแล้วว่าจันตะโคลง
นี่เขาสู่เรื่องเล่า
มาอาศัยอยู่กับพระฤาษีลายฟ้าลาปี เอ๊ะแต่ว่ามื้อนี้3 โมงเช้า9 นาฬิกาแล้ว ยังบ่เห็นฤาษีขึ้นมาหาข้าวเลย
มันจะมาเต็มแก่แต่นี่แม่3 โมงเช้าขึ้นไปหาพระฤาษีครับ
โอ้ยมองในความเป็นจริงครับ ผมเป็นสังกะรีเป็นว่าตื่นเดินลูกเศร้าปัดกวาดใบไม้ปัดกวาดสาราต้มน้ำหอนน้ำซ่าขาพระฤาษีสวยๆจังบางใบบางใบมาก
พระฤาษีนี่นะตื่นสวย สวดมนต์ภาวนาจำศีลหลาย เอาไปอย่างมากเลย โอ้โหเห็นเสียงคือเลย
ผมเป็นลิงไม่รู้ว่า โอ้ฤาษี
วันนี้
มาไหนอีก
วันนี้นะชอบ และวันนี้ก็แม่นแบบนั้นจะสิเป็นมาไหนดอกแม่เอ้ย นักข่าวเท่าบ่าบ่าผู้เลี้ยงหี
ฤาษี เอาก็บอกกันว่า
นักข่าวเท่าบ่าบ่าผู้ฤาษี บวชมา 30 ปี 2-3 ปีบ่ทันใด
สร้างหยังอยู่
หาจุดใดได้บั้งไฟ
หาจุดแต่บั้งไฟบ่ได้
มื้อนี้ก็ไปอีก หมานบ่มื้อนี้
โอ้ย เบิดคู่
เบิดคู่หรือเบิดเงิน
ไม่ กำลังมาดี
ผมกำลังมาดี
ตายหนึ่งพันสองก็ได้ก็ได้อยู่ นักข่าวฤาษีเฒ่า เฒ่าศาลาอยู่กลางป่า ภาวนาอยู่ซุมื้อบ่เห็นเขาอยู่สุแล
เจ้าพ่อลำเพิ่น
เจ้าพ่อลำเพิ่น
ปีนี้
ปีนี้
เฮ้ย มึงจะมาปีนี้ปีหน้ายังไง ถอยออกมานี่ มากองกันอยู่นี่
ไม่ทำเอง
กูคือโจร
เดี๋ยว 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 เจ้าเป็นหยังก่อน
โจร
โอ้ย ข้าเจ้าข่อยบ่เกี่ยวเด้อ ข่อยวางซั่น
มึงจะไปไหนนะ
โอ้ย ข่อยบ่เกี่ยวหรอกเนาะ
พวกมึงหลงกลกูแล้ว กูแต่งตัวคนแก่มาเพื่อหลอกล่อให้พวกมึงมาตกหลุมพราง <laughs> มานี่เลย มานี่เลย
อ้าว ไม่ยกเว้นถึงไงผู้ทรงศีลเลยเหรอ
ทรงศีลจะสั่ง บักอันนั้นยืนขึ้นด้วย กูบอกให้มึงยืนขึ้น
มันยืนแล้ว
มึงกูน้อยตายไปแล้ว
น้อยพี่แป้งบอก
โอ้ พ่อแม่ แม่มึงโตนออกเอาดิ
ว้า ขอน้ำแหน่มาหีโจร
ขออะไร มานี่
ยกเว้นแน่
มานี่ดิ
ท่านโจร จะเห็นแล้ว เราเฒ่าแล้ว
ไม่ต้องมาเรียกกูว่าท่าน
บักโจร
กูไม่ได้มีเกียรติศักดิ์ศรีขนาดนั้น ไม่ต้องมาเรียกกูว่าท่าน
โอ้ย
ไป โอ้โห ทองเหลืองอร่ามเลยนะ เอ้ย
เอาขึ้น
เป็นบาปเราแท้
คือใจดำมาเรียกแท้
ไม่ได้เฮ็ดบาปหรอก นี่คือการปล้น
ปล้น
ยกมือขึ้น
ปล้นฮอดฤาษี
ปล้นเลยล่ะ ยกมือสูงๆ ซ่อนอะไรไว้ตรงไหนมึง
ไว้
หันหน้าไปด้วย
เห็นแล้วตัวจริงแล้ว
เอาของมีค่าซ่อนไว้หรือเปล่าในหลืบดากเนี่ย
ว้าย
วิ่งเลยกู อากาศร้อนๆ จริง
ๆ ไม่ไปพูดทั่วที่ทั่วแดน
กูวิ่งด่างแง่แหนม
แต่กูเครียดให้หัวหน้าก็ไปแล้ว
เอาจะมาเครียดได้ยัง
มาเฮ็ดไปเจอไปเจออายคนมาหน้าได้
โอ้
อายนี่ยัง
มึงว่ากูสูงปะ เลี้ยงหนังนี่ล่ะ เลี้ยงหนังนี่ล่ะ บอกน้อยๆ นี่คอรอนี่ คอแตกมานี่
เนี่ย
มาอยู่มาว่ามันยังเป็นเขาสาก
เอา เขามันเด็กเล็กเด็กน้อยอยู่ เขามันมีไฟ
เอ้า กูก็มีคือกันตัว
ของเจ้าน่ะเขาเขียนไว้แล้ว เรื่องที่สองเขากำลังแจกเจ้าเล่นเป็นตัวเด่นซ้ำ
เรื่องไหน
นี่หรือคน ภาค 2 ก็มีอีก
ภาค 2 ก็มีอีก
เออ
ภาค 2 เรื่องไหน
คนหรือลิง หนีไปไกลๆ
กูอยู่หรอก
เป็นยังไง ฟ้าวไปแล้ว ฟ้าวไปแล้ว ฟ้าวไปหาหลับหานอน นับ 1 ถึง 3 สาม
ไว้ ไปใส่
กูลัดเอา วันนี้มึงที่มึงเปิดให้กูนะ
เปิดเนี่ย
เปิดอันนี้ให้กูนะ
โอ้ย เปิดบ่ได้
กูว่าให้เปิด
มันเปิดบ่ได้
มันเป็นหยัง
โอ้ย ฤาษีบ่เคยได้ยินนิทานเพิ่นว่า
เป็นหยัง
ห้ามเปิด เปิด สิมีอาเพศเกิดขึ้น
กูเปิดเองก็ได้
มานะกูมาสิรับกินเอา อย่า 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 อย่าเปิด โอ้ย อย่าเปิด
มันคือมีควันออก แสดงว่าต้องมีของพิเศษอยู่เนี่ย ไหว ฝนบ่ตกอึ่งคือออกบาด อึ่งก็อึ่งแม่ไข่ทั้งบาด
มื้อนี้คือแตกสวยแต่ว่า
เมื่อคืนนี่เรากูจุดเครื่องชั่วโมงกูบ่ติด
นี่ พ่อหนุ่ม
เอาอีปอบมึงฟันหลอบาด มึงคือบ่ใส่ในแข้วนั่น
ใครล่ะถอดแล้วมั้งหั่น
ถอดได้หยัง
โอ้ย ไปหากินขี้หลังโรงเรียนเบิดมื้อ
แสดงว่าเขาใส่แข้วหมามึง
อันนี้ก็นั่นตัวอยากกินได้ขี้เนาะ
โอ้ มึงเป็นไผมาแต่ไสบอกกูดู
หนูเป็นนางเอกในท้องเรื่องไหนออกมาจากเขา
ต้องการของมีค่าเป็นจังได๋ มึงจะเอา มึงจะออกมาสิ
คอยนี่ล่ะมีค่า
เดี๋ยว เดี๋ยว ก่อนสิมีค่า มึงงัดใส่มาใส่ครับ
แย่งกันแหละ ไปญาติกัน ไป
ญาติเฮ็ดหยัง
ไปญาติกัน
โอ้ย อย่าให้ญาติเถอะ ไปเอารถไป
ญาติกัน
บ่ บ่ บ่
บ่ต้องญาติกันได้
บ่
มันญาติกันได้ยังไง
โอ้ย ในเรื่องกะซ่าง ในเรื่องกูตาย
ฮะ
กูตาย
ตายแล้ว
อุ้ย กูถือดาบโจร กูตาย
ญาติจะได้กูถือปืนไง
เนี่ย เอา มันตายล่ะ
เอาตายแล้วมันจะมาหยังไง
มันจะเหลือแต่เจ้าก็เป็นผัวไป
โอ้ย เดี๋ยว อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าจูบกู อีปอบเลย ถ้าจะให้จูบกับมึงเนี่ย กูโดนด่าเจ้าของมาดมดีกว่า โอ้ย อย่า ให้มันตื่นเต้นกว่านี้นะ
แบบไหน
มึงเคยเบิ่งงอป่า
เคยเบิ่งเหรอ
เออ ยังมาถอดรูปออกเลย โอ้ย เนี่ย ถ้ากูถอดรูปออก กูว่ามันรอกูบักโตโน่น
ได้ป่ะ
แม่น
อีนี่ล่ะ
มึงนับ 1 ฮอด 10 มึงหันมา มึงเห็นกูรอเลย
นี่ปุ๊บ หันมารอเลย
แม่น
อีนี่นะ
ให้มันตื่นเต้นหน่อยสิ
ได้เลย
เออ โอ้ย
เอา
นับ 1 ฮอด 10 นับ
หนึ่ง สอง
นี่รอดแล้ว
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อ้ายแม่ มาได้ผัวแล้ว อ้าย ได้เก้าอี้กันยังไงก็มึงน่ะบักห่าเลย คนแม่ของกูน้อยแท้ ท่านพี่ว่า เนี่ยนะพยาบาล แม่กูหน่อยแต่ มา ทำขี้นี่ก็ทำ เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิต